เอาละครับ นี่คือวิธี นำ save กลับมาทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ อันดับแรกเลย เมื่อเราอัพ crack ปัจจุบันเสร็จแล้ว คือว่า crack ตัวใหม่เนี่ยจะเปลี่ยนตัวเลข Steam ข้างในอะครับ ในตัวเกม เปลี่ยนตรง Steam ขีดล่าง F ไอ ดี จะเปลี่ยนแค่ตรงนี้ เพราะว่า ทางบริษัท Steam เขาจะบล็อกตัวเลขตรงนี้ไม่ให้เราเชื่อมต่อหรือออนไลน์ได้ วิธีออนไลน์ก็แค่ผ่านตัวเลขตรงนี้ และในนาทีนี้ถ้าเกิดตัวเลขนี้มันมีปัญหา ให้เราอะ มาโหลดแคกคือตัวแก้ให้มันออนไลน์ได้เสมอ จากนั้นพอแก้แล้วตัวเลขมันข้างในมันเปลี่ยนแล้ว save ยังไม่ได้เปลี่ยน ทีนี้เราก็ ทำการเปลี่ยนตัวเลขกัน นะครับ โดยมาดูว่าตัวเลขล่าสุด คือตรงนี้ผมจะแก้ให้ตลอดนะครับ หลังจากอัพแคก จะแก้ให้ตลอด ขั้นแรกเลยนะครับ เข้าตามที่ผมว่า Smart Steam User Data แล้วก็ตัวเลขบาบาบา นะครับ เข้า My Computer ได้สี่อ่าไม่แล้วแต่บุคคลนะครับ ว่าจะเก็บ Smart Steam ไว้ไหน เข้าใน Smart Steam User Data แล้วก็ตัวเลขบาบาบาของผมมันจะเป็นตัวเลขตัวนี้ เพราะว่าขึ้นอยู่กับ ไอ ดี Steam ของเราอะครับ มันจะสุ่มมาให้ อ่า นี่ไง ตัวเลขปัจจุบันก็คือ หนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ขออภัย อ่า ให้เรามาเปลี่ยนตรงนี้เป็น เก้าหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ อ่า แค่นี้แหละครับ เปลี่ยนแค่ตรงนี้เอง ถ้าไม่ได้ผลยังไงนะครับ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ให้เราเข้าเกมอะลบโฟลเดอร์นี้ทิ้งไป เราเข้าเกมหนึ่งครั้ง เล่นไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็ ออกมาออกจากเกมกลางคันเลยก็ได้ หรือว่ายังไง จะเล่นให้จบก็ได้แล้วแต่ท่าน ออกมาปุ๊บมันก็จะสร้างโฟลเดอร์นี้ขึ้นมาให้เป็น save เราปัจจุบันก็คือเลเวลศูนย์ ให้เราก๊อปข้างใน คือเราเรา save เดิมเราก๊อปไว้ข้างนอก สมมุติเราก๊อปไว้หน้าเดสก์ท็อปเงี้ย C คือแบบ backup ข้อมูลไว้แล้ว ก็เอาข้อมูลเดิมมาทับกับ ตัวใหม่ได้เลย ในนี้ หวังว่าคงเข้าใจนะครับ ทำเป็นคลิปอธิบายแล้ว ยังไงก็ถ้ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็ คุยได้ในหน้าแชท